สวัสดีนะครับ ผู้ที่ติดตามเพจทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ หลังจากคลิปเมื่อสักครู่นะครับ ผมถ่ายให้เห็นว่า ผมตัดมาจากต้นแม่เรามาเสียบอันนี้เป็นพริกนะครับ ยอดพริก ฟังไม่ผิดนะครับ ผมเอายอดพริกมาเสียบบนต้นตอ มะเขือพวงนะครับ คือก็ยังเขียวอยู่นะครับ ตั้งหลายวันแล้ว แต่ก็ ไม่ไปไหนถึงไหนสักทีนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อาจจะเป็นคนละสายพันธุ์ นะครับ แต่ว่าที่ชัดเจน ออกลูกแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นมะเขือเปราะนะครับ เสียบยอดบนตอมะเขือพวงนะครับ เสียบ ตรงนี้นะครับเป็นแบบเสียบริมนะครับ ส่วน อันนี้ เป็นมะเขือยาวนะครับ เอ๊ะวันก่อน เขาติดลูกแล้วนะ แต่น่าจะร่วงนะครับ อันนี้ก็ ก็เริ่มจะจะออกดอกนะครับ นี่คือรอยเสียบ มะเขือพวงนะครับ โทษทีครับมะเขือยาวนี่ครับ นี่ก็มะเขือยาว นี่น่าจะสีม่วงนะ ก็ ต้องบำรุงหน่อยผมว่านะครับ แต่ที่ได้ผลเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับนี่ครับออกลูกแล้ว นะครับ อัปเดตให้ชมนะครับลาไปก่อนนะ